สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ อยู่ที่ร้านอะไรเอ่ยตุ้ย
เอ่อเอ่อจำชื่อร้านไม่ได้ชื่ออะไรนะ
พูดดังๆฮัวเซ็งฮัวเซ็งฮงฮัวเซ็งฮงไม่ใช่ฮัวเซ็งเฮงร้านทองนะคะอุ้ยแต่ละคนอื่นเขาจะด่าใช่ไหมวะฮัวเซ็งฮงฮัวเซ็งฮงนะคะเป็นร้านอาหารจีนนะคะ แล้วก็วันนี้เรามากับบรรดาแบบว่าพี่ตุ้ยด้วยแล้วก็บรรดาสาวเซเลบต่างๆนะคะ ใน Socialcam ของเรานะคะ แต่ว่า ก็ก็สนุกดีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะว่ามีใครมาบ้างนะคะแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ คุณพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน
พี่เล็กนะคะ พี่เล็กเอ่อเจ้าของแบรนด์เซต้าที่โยปรับปลื้มปลื้มปิ่มป้อมแปมอยู่นะคะ พี่เล็กคนนี้นะคะ
ๆผมแปมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องพูดแบบโยนนะ สวัสดีเพื่อนแม่สาวโซเซียมแซม
โซเชียลแซม อ่ะแล้วก็
โซเซียมแซม
อันนี้ค่ะเดี๋ยวตรงหันเพราะว่าจะหันมาทีละนิดนะคะหนึ่งสองสาม
วันนี้ไม่ เมื่อกี้ไม่ใช่นะเมื่อกี้ ใช้ที่ฟันอยู่
วันนี้ไม่มีพัดลมนะ
อ่า อันนี้ใครจำได้บ้าง น้องเฟียสเองที่ชอบเต้นกระยองกระแยงในคลิปนะคะ
ก็ยองก็แย่
ยังก็แย่
เต้นเลิศๆอะค่ะ แล้วก็อันนี้เพื่อนน้องเฟียสนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนน้องเฟียสเขาแล้วก็อันนี้น้องโบ เป็นแฟนคลับที่สุดแสนเอ่อน่ารักของพี่เซต้ามายันนะคะ
ไม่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 ใช่ดีที่สุด
แล้วก็
ไม่ใช่คนที่ดีที่สุดนะคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ดีที่สุดขอบอกไว้ก่อน
แล้วก็น้องเบนนะคะ
สวัสดีค่ะ
และอันนี้เป็นเพื่อนน้องเบนเขานะคะ ไม่ใช่แฟนเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับ
ไม่ใช่แฟนเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน น้องเบนคนนี้ที่ว่าใน เอ่อชื่อใน Socialcam ว่าอะไรนะ
เบนเซ่
เบน
เบน
อะ
B E N Z แล้วก็เว้นวรรค
เซ่ สังเกตสังเกตที่แบบจุดเด่นของเขานะคะเขา
แล้วก็ Z E ฝากกดไลค์ด้วย
เขาเขาเต้น ก็วันนี้เราก็กำลังทานอาหารจีนอยู่
ฝากกดไลค์ด้วย
ค่ะ
เนาะ
อย่าใช้คำว่ากำลังทานกำลังเขมือบ
เขาเรียกว่ากำลังกระซวกดีกว่าเพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
หมดมากจริงมันมันมันหมดแล้วตอนแรกเยอะกว่าเยอะกว่านี้มาก
ไม่แต่ว่าก่อน มัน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 ดีมากค่ะโยเพราะว่าจะบอกไม่ไม่ไม่อยากเอาเป๋าตังค์นะ <laughs> ไม่จะบอกว่าใครที่แบบว่าจะมากินอาหารจีนที่แบบว่าเอ่ออร่อยแล้วก็ถูกแล้วก็ได้กินหลายอย่างอย่างวันนี้สามพันเก้า
เดี๋ยวสามพันเก้ามีอย่างเงี้ย
กินกินจริงๆแล้ว
อุ้ยเก็บไปแล้วด้วยเก็บ
เก็บไปเก็บไปเยอะแล้วนะ
แต่ก่อนนี่มือนะนี่มือนะ
ไปเยอะมากแล้ว
จริงๆแล้วกินได้ประมาณสิบท่านสิบ
เก็บไปเยอะมาก
อืม
สิบท่านซึ่งจริงๆถ้าให้เล็กดูเนี่ยประมาณสิบสองท่านได้สบายๆแล้วก็มีหมดเลยค่ะออเดิร์ฟกุ้งลายกระเพาะปลาหรือกระหูฉลามนะคะเป็ดปักกิ่งสลัดกุ้งกรอบผลไม้สลัดกุ้งวาซาบิอะไรพวกนี้กระเทยอะไรนะกระเทยกระเทยเทียม
แล้วมันเหลือแล้ว
ของเยอะจริง
กุ้งเรื่องกระเทียมโทนอะไรเงี้ยแล้วก็มีเยอะมากมีเป็ดปักกิ่งมีเป่าเป่าฮื้อเส้นมีอะไรเงี้ยก็คือมีหลายเมนูมากซึ่งสามารถเลือกได้ในนี้อีกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี้ยบอกได้เลยว่าล้น
ค่ะ ล้นใช่ไหม
ล้นเหมือน
อ่ะ
ล้นเหมือน
วันนี้เดี๋ยวกัน
คือต้องบอกว่าวันนี้เฟียสดีใจมากเลยนะคะได้เจอหลายๆคนแล้วได้เจอพี่โย
อ่ะ
อยากเจอมาตั้งนานไม่ได้เจอเลยนี่นี่อยากเจอเลยอยากเจอคนนี้
แต่ทำไมทำไมแต่ทำไมตอนพี่ทำไมตอน
นี่เขาอยากเจอพี่ตุ้ยมากกว่า
ทำไมตอนทำไมตอนพี่โยมาแล้วไม่เห็นนั่งโต๊ะอยู่กับพี่โยเลยอ่ะ ฮะไม่เห็นอยู่กับพี่โยเลยเดิน
เขาพาเพื่อนชายเขามา พาเพื่อนชายมา
สักนิดนึงนะคะเดินไปหา
เรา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 ยังไม่เปิดตัวเนาะเป็นเพื่อนสนิทเนาะเป็นเพื่อนสนิท
อันนี้ก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันตั้งนานด้วย
อ่ะแล้วก็น้องเบนนี่วันนี้เป็นไงบ้างคะดีใจไหม
ก็ ดีใจค่ะดีใจที่ได้เจอพี่โยก็คือนัดกันหลายรอบแล้วแล้วแบบไม่เวลาไม่ตรงกัน
เราเจอกันหลายรอบแล้วแต่ไม่เจอโย
ใช่แต่ไม่เจอพี่โยไง
แต่แต่
ครั้งที่แล้ว
เออ
แต่ว่าจะบอกว่าอย่างนี้ก่อนแต่ว่าจริงๆจะบอกว่าพี่ต้องมุมสูงนะก็บอกว่า
ค่ะ
พี่ไม่ใช่เซเลบนะแต่วันนั้นที่พี่เขานัดอ่ะคือเขาพี่ไปส่งเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่ไปสนามบินพวกกระเทยเขานัดกันไปเออ
ติดนี้ติดนี้เพื่อนไว้ต้องส่งเพื่อน
เออติดนี้เพื่อนไว้ก็เลยไปส่งเพื่อนนะคะก็เลยไม่ได้นี่
ติดจะทิ้งเพื่อนก็ดูเลว
โอเค เดี๋ยวเราก็ทานกันก่อนเนาะคุณพี่เนาะแล้วเราก็ไปกันเท่านี้ละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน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 ต้องรีวิวก่อนอันนี้
เออเออเออทำแยกดีกว่า
มามามา แป๊บหนึ่งไม่ไหวละวันนี้เรามาเอาขนตานะคะคอสลุกใช่ไหมคะ
พอสรู้ค่ะ
คอสลุกเนี่ยเดี๋ยวยกไปรีวิวให้ดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าขนตาอันนี้เลิศมาก
มีอะไรเนอร์ด้วยเลิศ
อันนี้เป็นขนตาที่ว่าคลิปพี่เล็กเขารีวิวอันนี้มันเท่าไหร่นะคุณพี่
อ่าขายอยู่ตั้งต้นที่ร้อยยี่สิบ
อันนี้ร้อยยี่สิบคุณน้องแต่ว่าใช้
ในเน็ตในเน็ตสองร้อยกว่าบาท
ในเน็ตประมาณสองร้อยกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าที่โมเมเขารีวิวไงคะคอสลุกเนี่ยในคลิปของเขาว่าเป็นขนตาที่กำลังมาแรงมาก
ขนตาจริงค่ะทำจากผมจริง
ขนตา ทำจากผมจริงไม่ได้ขนอะไรนะคะผมจริงนะคะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่มันมีหลายเบอร์นะเนี่ย นะคะแล้วก็มีอายไลเนอร์นี่ด้วย อายไลเนอร์ของคอสลุกเนี่ยแต่ว่าเป็นสีมีมีประมาณหกสีนะคะอายไลเนอร์เนี่ยทาประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะสิบสิบกี่ชั่วโมงนะคุณน้องสิบแปดชั่วโมงนะคะไม่หลุดเลยถ้าน้องไป โดนเออไปเล่นน้ำหรือไปทำอะไรมันก็แบบจะไม่เขาเรียกว่า
เล็กลองแล้วเล็ก firm
เออพี่เล็กพี่เล็กเขาลองแล้วพี่เล็ก firm
หน้าเนี่ยทั้งวันเนี่ยแล้วก็ตากฝนตากอะไรนี่ไปให้ดูอายไลเนอร์ดูอะไรทุกอย่างครบ
เนี่ยหน้าเนี้ยเขา ใช่คุณพี่ก็เขียนขอบตาตั้งแต่เช้าอ่ะ
เขาจะลองไงเราต้องลองด้วย
ตั้งแต่เช้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะอีเนี่ยคอสลุกอันนี้ค่ะอันนี้แท่งละประมาณร้อย
อืม
สองร้อย
ตั้งต้นที่สามร้อย
ประมาณสามร้อยแต่ใช้ได้ประมาณชาติครึ่งเพราะว่าไส้มันไอ้นี่มากเดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านอีกทีเอาคร่าวๆก่อน
สามร้อยยี่สิบ
นะคะเดี๋ยววันนี้ยกไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวก่อนนะให้รับลาก่อนบ๊ายบายค่ะ
เมื่อกี้แก้วขาวนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ดีที่สุดค่ะ ไม่งั้นไม่ได้มา
ลอง จะบอกว่ากินไม่หมดมาช่วยกินหน่อยสิคะ
ของ
เยอะจัดจริง
ของเยอะมาก
ๆนี่
เนี่ย
นี่มีของหวานอีกนะ
เหลือแล้วอันนี้เหลือแล้ว
นี่มีของหวานอีกนะ
ตัวไปบ้านหน่อยเร็ว
ตุยเบียร์ เบียร์เบียร์
บ๊ายบายอีกรอบค่ะรักทุกคนนะคะผมมือมือผม <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ